ตรงกลางสายไฟเลยอ่ะ มันไม่ได้จิกเลยนี่ต้องเอาตกกว่านั้น
อะไรนะ
ที่เอียงกว่านั้นอ่ะ
อ้าวเหรอ
เราไม่แรงแรง อ่อน ไม่โดนไม่โดน จะตัดทิ้งซะหน่อย
ไอ้จริงด้วย โอ้
เรียบร้อย แล้วนี่
โดนอะไรเมื่อกี้เนี่ย
หางทิ่ม
โอ้ ตำไหม โอ้ดังป้า ว่าการเดียวกันคนเดี๋ยววางก่อนวางก่อนวางก่อนวางท่าเดิมก่อนวางท่าเดิม
ยังไม่วางอาจารย์
โอ้ยพี่ก้องเอ้ย
เอ้าหางทิ่มเฉยเลย
กูเอาเท้าออกไป
ว่าจะเอาขึ้นมันรูดใช่ไหมอาจารย์
อ๋อ
มันเบี่ยงเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่มันขึ้นได้เหรอเอาขึ้นแล้วแต่มันไปทางนี้ใช่ไหมอาจารย์ อาจารย์บอกตัดโหปุ๊บตุ๊บ
โอ้ ไอ้บอสหัวเราะแล้ว
เอ๊ะ
ไม่เป็นไรนะหางที่ไม่เป็นไรนี่หมดนางหางนี่เห็นไหมหางที่
ก็ยังโอเค
มันไอ้นั่น มันหมุนมันรูด
ดึงดึง
พ่อครับ
นั่นไง
ดึงแบตเตอรี่ออก เป็นไรครับ
มันลงมา ดึงแบตเตอรี่ออก อ่า
ครับครับครับ
ชัวร์เลยมันลงมา
ดึงแบตออกมันก็ได้
ไอ้ไอ้นั่นลงมา ไอ้อะไรล่ะเปลือง ว่า